สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีอัปเดตน้ำตาจะไหล แต่ว่าไม่ได้อัปเดตอะไรใหม่นะ ก็ Guild Boss กลับมาอีกครั้งนะครับผมเรียกว่าวน loop แล้วครับผม Final Sigma W หรือ W นะครับ แล้วก็ Guild Boss Crusade นะครับ เล่นติดต่อกัน เจ็ด วันนะครับ ได้รับของกันไป Time Attack Leaderboard นะครับผมเพื่อได้รับ Weapon Patch Program แล้วก็ ชื่นชอบลิโก้นะครับผมสะสมลิโก้กันนะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็มาดูสะสมลิโก้กันนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ไหนวะ นี่ ลิโก้มีหลายร่างอยู่นะครับ ก็ไปรับไปฟาร์มกันได้นะครับ ส่วน Guild Boss ก็อ้าว เดี๋ยวนะหลุดเหรอ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูนี่ก่อน นี่ อันนี้ก็คือแข่งจับเวลารับของกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะก็ อยากทำลายสถิติก็ไปลุยกันนะครับวันนี้เขาทำได้ถึง สี่สิบสาม วิเลยนะ คือค่อนข้างเก่งพอสมควรผมทำได้ ห้าสิบห้า วินะครับ ถ้าเล่นดีๆก็คงทำได้แหละ แต่เราไม่เป็นไรฮะ ไม่รีบ แต่เราเข้า Guild Boss ไม่ได้นี่สิครับผมเขาบอกให้เชื่อมต่อใหม่ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อใหม่สักครู่นะครับ โอเค เราเชื่อมต่อกันใหม่แล้วครับ เราก็รอ login เข้านะ ซึ่งก็น่าจะมีการอัปเดตอะไรสักอย่างแหละ ผมว่า น่าจะมีความ bug บางอย่างในตัวของบอสนะครับผม raid boss ตะกี้นะ Guild Boss ตะกี้นะครับ มา ตอนนี้สมาชิกของกิลของผมก็ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับ คือผมไม่ได้เล่นเองอ่ะ ก็ติด top ร้อยแน่นอน เรียกว่าสมาชิกกิลผมเก่งมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ เนี่ยฮะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ กิลผมอันดับห้าสิบห้าแล้วอ่ะ คือทุกคนแบบเก่งมากๆนะครับ ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ แต่เราก็ต้องไปเล่นเนาะ เราจะเล่นตัวไหนดีนะครับ นี่เราจะเล่นตัวใหม่ฮะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับ นี่ โชว์ซะหน่อยครับ ลูกพี่เรา ลูกพี่เรานี่เขาบอกว่าเก่งใช้ได้เลยนะ damage ก็แรงนะครับ เดี๋ยวเราเอาปืน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ มีอะไรที่มันบวกเปอร์เซ็นต์อีกไหม จริงอันนี้ใช้อะไรก็ได้นะ ก็เราเอาปืนห่วยๆไปแล้วกันครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ เราแค่ทำให้มันเกิดสถานะผิดปกติก็พอครับ มา เรามาดูกันว่า เซโร่ของเรานะครับ หรือซีโร่เนี่ย ในพลัง rank S นะครับ เขาจะเก่งขนาดไหนนะ ทีซีโร่ S ตัวเนี้ย ความเก่งเขาใกล้เคียงกับ Awakening เลยนะ ผมว่ามันเก่งมากๆ ถ้าโจมตีก็โหด มา อยู่ระยะบนเนี่ย ท่าของผมจะโดนทั้งคู่ครับ เราเอาตัวละครที่เหมาะสมก็ช่วยได้เยอะนะ ผ่านไปแล้วจะยี่สิบวิแล้ว ยังไม่เริ่มตีเลย อ่า โอเค โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเว้ย เหนื่อยคืออะไรรู้ว่าคือแบบว่าตัวเรามันโดน damage ได้ครับ มันมันไม่ได้แบบว่าหลบ damage ได้ทุกอันนะฮะ อ่า มา นี่หกแสนแล้วครับ มีเรียกว่าเป็นเล่นง่ายเล่นง่ายนะไม่มีอะไรนะครับ คือไม่คิดอะไรมากก็ยิงไปเรื่อยฮะมันไม่มีอะไรโอ้ยโดน damage พันหนึ่งเนี่ย ล้านแล้ว ถ้าเล่นดีๆไม่ตายน่าจะได้สองล้านครับแต่ผมไม่รู้ผมจะเล่นแบบรอดป่ะนะ อ่า คือโดย concept ของไอ้ลูกกลิ้งเนี้ยมันก็แค่กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วตัวเราอ่ะมี mobility ที่สูงจะทำให้ตายแล้วไม่โดน damage ด้วยไงเราก็เลยไม่กลัวอะไรเท่าไหร่ครับยิงมาเลยเหอะยิงมาเหอะ เนี่ยล้านเจ็ดแล้วครับถือว่า damage ใช้ได้นะสำหรับผมมาเล่นครั้งแรกได้เท่านี้นะ เพราะตัวบอสนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะก็แค่นี้ครับ อ่าเราก็ไม่โดน damage อะไรใดๆก็สบายๆครับ เนี่ยฮะสุดยอด เห็นไหมตอนโจมตีไม่โดน damage แล้วเราจะลดได้ยังไงจริงเล่นดีๆก็ได้เนี่ยสามล้านเนี่ย อ่า อ่าเรียกว่าบอสตัวนี้เล่นสบายครับเพราะมันออกมาให้เราตีตลอดเวลาไงมันก็ไม่มีอะไรฮะ เย้ เย้ easy มากผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวอ่าสัก เนี่ยครับวันวันวันพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรแถวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปเล่นเกมนะครับที่เป็นสไตล์ Rockman นะใครมาดูกันได้นะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับผมก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนอะก็เป็นอนิเมะชื่อว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะแต่เป็นเวอร์ชั่นอ่าเป็นเกมนะครับแล้วเป็น Rockman สไตล์ด้วยซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับเอาจริงผมรู้สึกว่าสนุกกว่า Rockman อีกอะ แต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเกมมัน copy Rockman ใช่ใช่เขาเอาแรงบันดาลใจมาจาก Rockman ครับแต่ว่าระบบหลายๆอย่างที่เขาทำขึ้นมามันสนุกกว่า Rockman อีกนะสำหรับผมนะก็เดี๋ยวมาลองดูคลิปกันได้ครับว่าผมเล่นแล้วสนุกขนาดไหนนะก็น่าจะมีประมาณสามตอนนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์หรือศุกร์เสาร์ที่นั่นแหละเดี๋ยวผมขอดูวันอีกทีนึงว่าผมจะอัปโหลดเสร็จวันไหนแล้วก็ลงยังไงนะครับแต่รับรองสนุกมากแน่ๆครับ คือถ้าใครได้เล่นนะรับรองเลยว่าจะชอบแบบผมแน่นอนสำหรับสาย Rockman เนี่ยเรียกว่าเป็นเกมที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับก็ไปหามาเล่นกันดูนะนะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมตีทีเดียวสามล้านเนี่ยได้อันดับขึ้นมาหกอันดับแน่ก็มีโอกาสเข้าอันดับสามสิบได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะทีมงานผมเก่งจริงครับ ถ้าใครอยากเข้ากิลนะก็ลองทักมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพยายามเตะคนออกให้นะเพราะมันจะจะมีบางคนที่เข้ามาแล้วไม่ active นะเกินกว่าเจ็ดวันผมก็จะพยายามเตะออกนะครับเฮ้ยอันนี้เราได้อะไรอ่ะ อ๋อรหัส ดี เอ็น เอ ครบสามสิบเหรอโอเคเราไปอัพดาวให้น้องดีกว่านะครับห้าสิบเนี่ย อัพดาวแป๊บนึงนะครับ อันไหนได้สองดาวก็ดีแหละ เกมเนี่ยตอนนี้มันมันนิ่งก็จริงแต่เราก็พัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆนะอย่าไปคิดว่าแบบอุ้ยพี่เกมนิ่งผมไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ มีอะไรให้ทำเรื่อยๆนะอย่าท้อแท้อย่าหมดหวังนะครับ ถ้าเรารักเกมนะครับเราก็สนับสนุนเกมต่อไปอย่างน้อยเข้ามาเล่นเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนเกมอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เราพัฒนาเกมกันไปเรื่อยๆนะเกมเขาก็มีจุดให้เราเล่นสนุกก็เล่นไปเถอะครับ เนาะเล่นได้เท่าที่เราเล่นไหวเนาะไม่ไม่ฝืนนะครับถือว่าความสุขของเรานะครับโอเคตอนนี้ผมก็พยายามเก็บตัวของอาวุธกับ ตัวอุปกรณ์เผื่อๆไว้นะสำหรับอนาคตที่เราจะต้องเจอในอนาคตเนาะอ่ะวันนี้มาปิดท้ายด้วยอันนี้ดีกว่านี่ผมเก็บการ์ดมาเยอะนะครับเนี่ย หลายร้อยใบเลยนะครับก็มาผมจะไล่เปิดการ์ดเผื่อได้การ์ดใหม่ครับ สำรวจเนี่ยดูแล้ว ได้อะไรใหม่ไหม เป็ดนี่ผมมียังวะ ซ้ำรวด ซ้ำรวดซ้ำร้าวนะครับผมโอ้อันนี้ก็ซ้ำรวดซ้ำร้าวนะครับ อันนี้ซ้ำรวดร้าวไหม ก็ค่อนข้างซ้ำรวดซ้ำร้าวนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ส่วน เอ็ดดี้ อะไรพวกนี้ผมจะเก็บสะสมเอาไว้ก่อนเผื่อเหลือเผื่อขาดเนื้อเป็นถุงเงินสำรองในอนาคตนะครับ ก็ใครมีก็เก็บสะสมเอาไว้ได้นะบางอันไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้นะครับตอนนี้ผมมีผลึกอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆเองเดี๋ยวผมรอสะสมได้ สองหมื่นห้าพัน เต็มเนี่ยผมจะเริ่มรอวันที่เขามีกาชาใหม่ๆน่าสนใจแล้วผมจะเก็บตัวละครใหม่ๆเพิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปหน้าจะจะมีอะไรนะครับผมติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปครับผมอย่าลืมนะเกม โคโนซึบะนะครับหรือว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับในปลายสัปดาห์นี้แหละนะครับได้ดูกันแน่ๆยาวๆติดๆกันสามตอนแน่นอนนะเพราะว่าสนุกสนานมาก แล้วเจอกันครับ